ดึงดูดทุกเฉดสีบนโลก ภาษานวัตกรรมแห่งการบำรุงเส้นผม เปลี่ยนคุณให้เป็นผู้นำแฟชั่นแห่งสีผมกว่า 25 เฉดสีสดใส Dipso Trio Match Create for you.
นิตยสาร Hair and Beauty แหล่งความรู้สำหรับช่างเสริมสวย ความงามอย่างมีสาระ หาอ่านได้ที่นี่ Hair and Beauty แถม VCD ฟรีทุกเล่มทุกเดือน ออกวางตลาดทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
ไดร์เป่าผมซูเปอร์วีอินเตอร์ระบบไอออน ช่วยจัดแต่งทรงผมและไดร์ได้ทุกทรงตามต้องการ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตบนเส้นผมของเรา เครื่องรีดผมซูเปอร์วีอินเตอร์มีหลายแบบให้เลือก ทั้งแบบเรียบ และแบบโค้ง ซึ่งรีดผมได้เรียบและตรงตามที่เราต้องการ เครื่องม้วนผมซูเปอร์วีอินเตอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยปุ่มดิจิตอลเพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพเส้นผม ติดต่อสอบถามได้ที่โชคจำเริญบิวตี้ เบอร์โทรศัพท์ 02 411 1346 02 412 8737
ผงขัดไวท์สกิน อุดมด้วยแร่ธาตุธรรมชาติ และสมุนไพรที่มีประโยชน์ ใช้ขัดผิวทำให้ผิวพรรณนุ่มขาวนวล วิธีใช้ง่ายสะดวก เพียงแต่ผสมน้ำเปล่า นมสดหรือโยเกิร์ตก็ได้ จากนั้นใช้ทาบริเวณผิวกายให้ทั่ว ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า ก่อนใช้ควรทำความสะอาดผิวหนังบริเวณนั้นทุกครั้ง สั่งซื้อผงขัดผิวไวท์สกินได้ที่ 081 850 4740
ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงราคายุติธรรมใหม่ล่าสุดสำหรับสร้างสรรค์งานแฟชั่นทรงผมหลากหลายสไตล์ ทั้งยืด ดัด สี ที่มาพร้อมความหอมและการบำรุงเส้นผมในทุกขั้นตอน เพื่อคนรักเส้นผมสวย สุขภาพดีต้องผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์วีอินเตอร์เท่านั้น หาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับอาจารย์อ้อยและ Beauty Square อีกแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมทุกๆวันเสาร์ค่ะเที่ยงถึงบ่ายโมงทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เพิ่งเปิดช่องนี้มาดูวันนี้วันแรกคุณอยู่กับอาจารย์อ้อยนะคะแชมป์ออกแบบผมนานาชาติค่ะเป็นพิธีกรดำเนินรายการแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาสำหรับท่านผู้ชมทั่วไปที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องความสวยความงามอยากอัปเดตวงการแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีส่วนเพื่อนๆที่เป็นช่างเสริมสวยนะคะไม่รู้ว่าจะซื้ออุปกรณ์เสริมสวยที่ไหนดีในวงการเสริมสวยเขามีงานอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แข่งขันหรืองานโชว์อะไรยังไงรายการของเรานะคะจะคัดสรรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆช่างเสริมสวยนะคะอย่างเมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมานะคะทาง Hair and Beauty Show ของเรานะคะได้สัญจรไป Beauty Show at พัทยาค่ะในงานนี้นะคะจะมีพิธีครอบครูค่ะและนอกจากพิธีครอบครูซึ่งเราจัดกันช่วงเช้าแล้วหลังจากนั้นมาแป๊บหนึ่งสายๆนะคะเราก็จะมีการทำ hair show จากช่างผมชื่อดังนะคะกูรูของเมืองไทยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการโชว์จากเลอซาชานะคะโดยโปรคริสหรือจากนิรันดร์รัตน์ธรรมรัตน์หรือทีมที่มีชื่อเสียงในการโชว์ได้แก่ทีมคาวาอิสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดิปโซนะคะทีมนี้ไม่ว่าไปโชว์ที่ไหนค่ะตะลึงตะลึงตึงตึงเลยค่ะรับรองว่าคุ้มที่ทุกท่านเสียเวลาไปนะคะสละเวลาไป1วันแต่ก็มีเพื่อนๆช่างเสริมสวยแล้วก็ท่านผู้ชมบางท่านที่พลาดโอกาสไม่ได้ไปร่วมในงานที่พัทยาวันนั้นไม่ต้องเสียใจนะคะวันนี้อาจารย์อ้อยจะนำท่านผู้ชมและเพื่อนๆช่างเสริมสวยที่พลาดโอกาสนะคะไปสัมผัสกันเหมือนเอาตัวเข้าไปอยู่ในงานเลยว่าเขาทำ hair show กันยังไงพิธีครอบครูกันเป็นยังไงเรามีความสุขกันขนาดไหนได้ความรู้กันยังไงบ้าง อย่าเสียเวลารอช้าตามอาจารย์อ้อยไปที่พัทยา Hair and Beauty Show at พัทยาเชิญเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้อาจารย์อ้อยอยู่ที่งาน Hair and Beauty Show at พัทยาค่ะซึ่งข้างหลังอาจารย์อ้อยตอนนี้เราก็เตรียมเพื่อจะทำพิธีครอบครูนะคะซึ่งเจ้าพิธีวันนี้ได้แก่อาจารย์ชัยวัฒน์นะคะเดชนาทีค่ะซึ่งใครๆก็รู้ใครที่ชอบครอบครูหรือชอบทำอะไรที่เป็นสิริมงคลนะคะก็จะทราบชื่อนี้ดีเพราะท่านจะมีชื่อเสียงมากในพัทยาค่ะบ่อยครั้งเลยที่ทำพิธีอย่างนี้นะคะหลังจากที่เราชาวเสริมสวยได้ทำพิธีครอบครูเพื่อเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับการทำการค้าของเราแล้วนะคะจากนั้นในห้องที่เราทำ hair show ก็จะมีการโชว์ผมจากบรรดากูรูหรือช่างผมชื่อดังค่ะโดยสปอนเซอร์ต่างๆส่งขึ้นไปนะคะง่ายๆเลยค่ะมีชื่อเสียงนะคะทีมคาวาอิจากดิปโซจากเลอซาชาเขาก็ส่งโปรคริสและอาจารย์สุลักษ์มาไม่พลาดเช่นเดิมค่ะจากทีมนิรันดร์รัตน์ธรรมรัตน์นะคะมากมายก่ายกองเยอะแยะเหมือนทุกครั้งที่เราจัดมาเลยนะคะ
เอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะมหาอุทิกมุรังติเทวนังมหาสาตราอุวามหามันเตาสามาวามหาอุรูปเกนิยังอังการเสวราชิโนตรีนิอัครานิปชานิอุนาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจมวลหมู่ข้าพเจ้ากระทำการสิ่งใดพูดใดภายใดอย่าได้เบียดเบียนบีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังได้ชักคุณครูเถิดพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธังปฏิตวาข้าพเจ้าไหวแล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังปฏิตวาข้าพเจ้าไหวแล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังปฏิตวาข้าพเจ้าไหวแล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าปากคุณพระศรีไก่พบพระเพชรรูกันและนติวิทยาพระธรณีพระคงคาพระเพิงพระภัยพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจงมาประสิทธิ์พระพรชัยให้กับมวลหมู่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิดโอมคุรุเทวะนมามิโอมคุรุเทวะ โอมหริมชริมโกมสีคเนสายานมะโอมนมัสสีอาทิยาเวทาปริปัญญาชัดชัยสวัสดิ์สัมเวทยาอาธรรมรูปะโอมสีคเนสายานมะโอมนมัสสีอาทิยาเวทาองค์การพินทุหน้าถังอุปันนังธรรมสตินามังอธิกเปตุอาคโตปัญจปทุมังติตวะนะโมพุทธายะโอมอิทิคเนสวนิจมหาพมมามหิทิเดชาสัพพสเนหาประสิทธิเมโอมคุรุเทวะนมามิข้าพเจ้าขอยอกรชุรีโดยยินดีเคารพคำนบครูผู้เฒ่าแต่เก่าก่อนและปัจจุบันครูเรศครูยันครูว่างและครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูอักขระขอใกล้จนจบหมดที่ได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขอเชิญครูบาพิยายทั้งหลายนั้นร่วมพิธีครอบเศียรครูณการบัดนี้เถิดยืนขึ้นเลยนะครับยืนขึ้นนะครับนะฮะ อันนี้ โอมนมัสสิวารายะปรวติยโหกตการิจปุรณตุรนหีกะโหยหิยวกตุรคำอารคำดัมราอาริอาริอารยันยันนวหี ครับครับนะครับนะฮะท่านอาจารย์นะครับโปรย ท่านอาจารย์ เลยนะครับนะฮะ เข้าทางนี้แหละอาจารย์ ครับอาจารย์เข้าตรงนี้เลยครับตรงนี้ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับ ไปนี่เลยแล้วก็ตรงกลาง ครับครับ นัทดา นะครับ นะฮะ ครับถ้าใครครับผมลงชื่อไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับขึ้นอย่างเป็นธรรมที่สุดนะครับจะไม่มีการเลือกจับหรืออะไรนะครับนะฮะขอว่านะครับท่านจะไปอยู่กับใคร พอพานเต็มเจ้าหน้าที่ก็หยิบพานออกมาได้นะครับนะฮะ
ค่ะอาจารย์อ้อยยังคงอยู่นะ Hair Beauty Show at พัทยาค่ะ และขณะนี้อาจารย์อ้อยกำลังยืนอยู่หลายคนอยากจะรู้โอ้ยอาจารย์ดิปโซใช้ดีอย่างง้นอย่างนี้main sponsor ของรายการโน้นนี้นั้นเคียงคู่กับ Hair Beauty Show ตลอด ทุกคนอยากรู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าดีๆ สีดีๆ ยายืดดีๆ คือใครหลายคนถามมาหลายครั้งวันนี้จัดให้ค่ะอาจารย์อ้อยจัดให้ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของผู้บริหารหรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ดิปโซนะคะ ว่าท่านรู้สึกยังไงที่เราได้จัดงานเอาใจพี่น้องชาวภาคตะวันออกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยค่ะ คุณอาวุธสุดดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาวุธค่ะ อาจารย์อ้อยอยากทราบว่าทำยังไงบริหารยังไงสินค้าถึงได้ขายดีคนไม่ซื้อทีละกล่องคนซื้อยก5โหล10โหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็พยายามเน้นให้สินค้ามีคุณภาพขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ ทำมาก็พยายามพัฒนาสินค้าให้มันเทียบเท่ากับเมืองนอกได้ครับ
ค่ะแล้วจริงหรือเปล่าก็ทุกคนบอกหวังที่จะมางานนี้ได้ข่าวว่าซื้อ6แถม1ในสีของดิปโซจริงหรือเปล่าคะ
ครับก็จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ
ค่ะนั่นคือคุณอาวุธสุดดีค่ะ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่ามาแล้วจะโดนหลอกค่ะ confirm จากเจ้าของเลยนะคะว่าซื้อจริงลดจริงแถมจริงสินค้านะคะ ด้านหลังคนมุงดูอยู่เยอะเลยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณอาวุธสุดดีนะคะ จากดิปโซนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดึงดูดทุกเฉดสีบนโลก ผสานนวัตกรรมแห่งการบำรุงเส้นผม เปลี่ยนคุณให้เป็นผู้นำแฟชั่นแห่งสีผมกว่า 25 เฉดสีสดใส Dipso Trio Match Create for you.